สวัสดีครับผม โอ้วันนี้มาชมสวนป่าคม สวนใหม่ป่าคมวันนี้สวนเล้าไก่สุดยอดเลยฝีมือน้องแทนน้องบัสทำเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนาะไอ้
สองสามทีแล้วเดือนแล้วกัน
นะ นี่สบายนะฝนตกไม่ต้องกลัวเนาะแทนเนาะที่อยู่มันเยอะแล้ว
น้อยอยู่ที่อยู่
ที่อยู่ โอ้ห่านสวยเนาะห่านนี่อยู่ที่อยู่ดีมันสวยแล้วนี่ไม่ไม่เปื้อนละอืมอ๋อแล้วแล้วทีนี้เราไปไหนกันวันนี้จะไปไหนกัน
หาหน่อไม้ครับ
เอาหน่อไม้ป่า
ครับ
ป่าดูเอาหมวยเขาเปล่าหมวยป่านะ <laughs> เอาหน่อไม้ป่า ครับผมวันนี้จะไปหกเจ็ดคน ไปดูหน่อไม้ยักษ์ครับผมนี่เราเคยไปเอาเมื่อก่อนข้างล่างเนี่ยลงข้างล่างข้างเขาครับผมดูว่าจะมีให้ ให้ได้ติดบ้านติดมือมาไหมครับเพราะฝนตกหลายวันแล้วผมแต่ว่าฝนตกเป็นสองสามอาทิตย์แล้วผมจะออกแล้วครับผมไปดูแป๊บหนึ่งอ่ะวันนี้เรียกครูก็มาเสยเจตก็มาอ๋ออ๋อมาตาสวัสดีครับผมเสยเจตเสื้อแดงเสื้อแดงไปเลี้ยงควายไม่ได้ควายไล่แน่เลย
ผ้าไก่พัน
อ่ะอ้าวไม่ไม่อ๋อเตรียมนี่เตรียมนี่บ่กันยุงนี่บ่
ครับ
อ๋อนี่เสื้อกันฝนกันยุง เสื้อกันยุง กันฝนกันยุงไป
มันมีทั้งผลด้วย
กี้จะจะใส่เสื้อมาแบบนี้
นัด ไปนู่นไปนู่นรอไปจักรยานล็อกล็อกล็อกดีๆนะอืม
ใส่มา ร้อนร้อนผายถอดทิ้งไว้เลยเสื้อแขนยาว
ไม่เป็นไรครับ
ทีแรกมันฝนตกไงครับ
เออ ไป
บ่บอกมึงแหม่มึงแหม่
ครับผมตอนนี้ต้องหาทางลงไม่เจอเลยตรงเนี้ย
ไปลงหาย
ทาน ทานแทนหาทางลงไม่เจอ
เราไป
ทางนี้ไม่เคยมาเนาะไม่เคยมาทางนี้
มาเขาผมก็มาเส้นนี้แหละ
เหรอเมื่อก่อนไม่ไปเส้นข้างล่างนู่นเนี่ยเส้นอีกเส้นนึง
แล้วมัน ล็อกข้างหลังครับ ตอนนั้นมันตอนนั้นมันที่เขาไง
อ๋อ อ๋อนั่นไม่ที่เขา
ถ้าป่าถ้าป่าคมมาก็มาเส้นนี้เลยเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อกี้น้องนัทบอกเจอไข่ไข่ไก่ป่าข้างในฟองหนึ่งป่ะเนี่ยไข่แจ้ไปเอาไหม
ผมมาเขาเอา
กลับมาค่อยเอาเนาะไข่ไก่ป่าวะน่ะอือหือไปดูดูดูโอ้หนทางชันน่าดูต้องระวังเนอะ
ผมลงไปโน่นแล้วมันมีหยังหรอก
แม่นสิไปทางเก่าคือลงนี่
ลงไปละ
ตรงนี้มันไม่มีเชือกเลย
ตัวนั้นเชือกมันมีเปล่า
ฮะ
เชือกมันเหลือเปล่าไม่รู้ แต่ทางเก่าอยู่บ่
เหลืออยู่ดอกทางเก่า
ไปดูไปดูทางเก่าได้ปะทางเก่ามีเชือกเราขึ้นง่าย
ทางเก่ามีเชือกลงถ้าตรงนี้มันไม่มีเชือกนะมันจะชันเลยเนี่ย
แล้วพาซิกแซกซิกแซก
อ๋อซิกแซกตามต้นไม้เหรอ ลองนี่ลองนี่ไป
อันตรายเนี่ย
เออทหารเก่าทุกคนน่ะกลัวอะไรอืม
ตรงนี้แต่ทีนี้ผมปลากล้วยไม่ว่าผมมาหาปลากล้วยพวกเราเลย
ไป อันนี้เมื่อกี้ล้มไปหลายคนแล้วครับผม ทางมันลื่น
มีการต้นต้นน้ำด้วยบอก
เพราะฝนมันตกนะผม
ชันน่าดูเหมือนกันนะ
นี่ช็อตเด็ดช็อตเด็ด <laughs> ช็อตเด็ดโอ้พูดเป็นขาดคำล้มอีกคนนะสองคนแล้วนะลื่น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  ครับผม
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ถึงแล้วครับผม โอ้น้องนัทบอกถึงแล้ว
วันนี้กิน
นัทเห็นเห็นเห็นหน่อไหม
เห็นแล้วครับนี่ครับ
ไหนโอ้หน่อกำลังกินเลย
แค่มาซับเลยมีด
อันนี้แหละกำลังกิน
เสียงไหมนี่ครับ
หัวเสียมเลย
โอ้ใหญ่
เฮ้ยเสียงตัวเต็ม
ใหญ่มากเลยโอ้ หลายกิโลเลยเนี่ย
นี่มือครับ
มีมือนะไม่หัว โอ้
ชิมลงไปเสียง
โหใหญ่มากเลย เอาเอาเลื่อยไหมมีเลื่อยนะเลื่อยเอาเลื่อยนะเอาเลื่อยไหม
เรื่อยเลย
เลื่อยมีเลื่อยมี
มีดกับพี่เทียน
มีดใหญ่ก็มี
ไม่ไม่อยู่ในถุงอ่ะ
ถุงกระสอบอะเนี่ยเต็มมีดเลื่อยกันได้หมดนั่นอีกหัวหนึ่งนะ
ใช่
ครับ
นี่หน่อหนึ่งเอาที่ใหญ่ๆเล็กๆไม่เอานะตัวที่ใหญ่ๆเล็กๆไม่เอาเอาเลื่อยเลยเหรอเอาเลื่อยง่ายกว่าแทน
ทั้งกอมีสองสองหนอ
แทง
เอา
โอ้โห
ช่างไหนเดี๋ยวมาเสียวมีดทับเนี่ย
บอไม่สับปะเด
โอ้โอเคโอเคเนาะโอ้โหกรอบๆเลย นั่นโอ้ยสูงเกินไป
โอ้ โอ
งั้นหนูถึงหนู้ถึงแล้วหนูก็โทรหานะครับ
มันไม่ได้ขึ้นในดินไง
อ๋อ มันอยู่ในดินไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้ไม่ได้ขึ้นในดินไง
โอ้แต่ก็ยังโอ้นัดโชว์ดิ โอ้โห
นี่ครับ
ใหญ่
พอดีพอดี
ได้แล้วครับ
อะหนึ่งสองเอาไงไงแงนมันเอาเขามัน เออหนึ่งสองสาม
กำลังจะเริ่มออก
อืมโอ้โห สุดยอด
ทำไมหน่อยอยู่กับว่าเห็นนี่
เออไอ้น้อยให้มันใหญ่
ได้ครับหนึ่งหนอ
หนึ่งหนอกระสอบตรงไหนเนี่ยกระสอบมากระสอบไปสองใบเอามาอีกใบหนึ่งอืมได้มาให้ใส่ให้กี่กิโลประมาณ
โอ้หนอนี้ก็
สามโล
เกือบสามโลครับ
โอ้โหโอ้
ได้แล้วหนึ่งหนอครับ
สามโลมี
ได้บอก
หนักหนักฝั่งนั้นมีป่ะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นบ้างเนี่ยถ้ามาช้าหน่อยมันก็จะโตเลยเนาะสูงเลยเนาะ
ตอนรัดงามบอก
โอ้ นี่นี่นี่
ลื้อไว้แล้วนั่น
โอ้ นี่สวย นี่สวย นี่
เสียมนะครับผม
ใช่ใช่ใช่เอาเสียมมาสับ นี่ก็สวย
บ่ตัดงามาจากนี่งา
ก็สามคนไหนคือดังดี
เอ็นรุ่นอย่างโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยสวยสับ
ใช่ครับ
สวยดัง เสียงดังนะ มีสองหน่อนะ
ไม่ใช่ครับ
มีนอนนอนนั่น
เอาไหน เอาไหน
ทั้งสองเลยครับ
สามหน่อครับสี่หน่อหน่อก็เล็กๆเต็มแล้วครับ
เอาที่ปลาเราไปเอามาแจงเราไปเอามาใส่
ไปนี่เปล่าเนี่ยไปปลาทำไมไหม
โอ้
เอาบ่หน่อยหน่อยนะ
เอารถนัด
ปลาทำไมอย่างนี้กู
พอได้แจง
เอาใหญ่ๆนี่แหละ อันใหญ่ๆเล็กๆปล่อยก็ได้
อืมไม่เข้าเลยครับ
มีดปะ
จึ๊ก
เออนั่นแหละนั่นแหละยังแรง
นี่ใส่
ยังแรงโอ้โหกรอบเนาะ
โอ
ป้าดตัวนัดสุดยอดอ่ะบัดบัดบัด
มามา ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
หงายหงายหงายตูดไปเออหนึ่งสอง
สวยครับสวย
หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
อืมเดี๋ยวเออเพิ่มเพิ่มแสงหน่อย โอเค มา
วันนี้บอกหน่อยหน่อยไปพี่นี่
เอารถมันบ่ได้มาดู
เอารถทั้งซับเหรอ
โดนมีดไปแล้ว บอกให้หยุด มีไหมกอบนมีป่ะกอบนก็มีป่ะ
พอบนพี่เก๋ขึ้นไปอยู่
อืม
วันนั้นไม่ได้ก่อนนี้แกพาขึ้นไปนู่นอ้อมออกนู่นเลยนะ
โหมันเป็นไม้อะไรไม้ใหญ่จังเนาะโหทำเสาบ้านเสาแบบเถียงนาสวยเนาะ
รู้ออกบ้านพี่เกียรติ
เนาะใหญ่มากเลย สุดยอดเลยบ้านเราเรียกว่าไผ่เลยไผ่เลยเนี่ยไผ่ยักษ์บอกไผ่ยักษ์เอ่อน่านไผ่ยักษ์น่านอันนี้อันเดียวกันเนาะคล้ายๆกันเนาะแต่ไผ่ยักษ์น่านใหญ่กว่านี้มั้งโอ้ทำข้าวหลามนี่บอกเดี๋ยวกินทั้งครอบครัวเลย <laughs> เนาะ
ครับผม อิ่ม
อิ่มเลยใหญ่โอ้โหสุดไปดูตัวข้างบนบ้าง
ถุงเดียวบ่
ครับผม
ซื้อใส่ถุงเดียวบ่
เดี๋ยวแบ่งสองถุงดิถุงสองอัน
ว่าซื้อใส่ถุงเดียวสิเห็นไว้บ่
ตอนนี้เราได้ประมาณหกเจ็ดหน่อเนาะหกเจ็ดหน่อนี่ก็คือหลายกิโลครับผมสิบกว่าโล โอ้โหยี่สิบโล ไม่มีไม่ไม่อยู่สิบโลไม่อยู่อะยี่สิบโล
นอนสี่โลสามสี่โลได้
อืม
อยากหาตะนอนเอา
ยี่สิบโล
บ่ต้องเอาไปไปไหนแล้ว
ไว้ก่อนไว้ก่อนเล็กๆอาที่ครึ่งกิโลไว้ก่อน
จะเอาโดนงาก็ได้
เอาที่เอากิโลขึ้นเอา <laughs> หน่อแบบนับเป็นกิโลหน่อไหม อืม
มามีปะ
ไป
ฮะ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเอาหมูขวานมาพี่เอาไปแบ่งแบ่งใส่อีกซองบ้างแบ่งแบ่งแบ่งเป็นสองอัน
โอ้ยที่กูจังมีดบอกแม่ก็จะได้แบกทำไมล่ะนี่คือบ่มีเนาะไม่เนาะถือตั้งถือทำไมเนี่ย
ไอ้แม่เจ้าปวดหัว
ไปไปทางไหนอะนำไปเลย
ฮ้อนอย่างเงี้ยแตก
ไป
ถ้าเสียฟ้าลมเลย
ครับใช่
กูแบกกัน
ได้ไหมไปแบ่งก่อนไปแบ่ง
หายยุงเยอะ
โอ้โหน้อยไปกี่กิโลน้อยสามสิบ
โอ้สิบกว่าอยู่ครับ
สิบกิโลน่ะสิบกิโลไม่มันหนักไงถ้าทางจะหนักนะ
นอนนี่ก็ตรงที่ว่าพกไว้แม่ก็ไปเที่ยว
เฮ้ยเปิดเรามันถึงง่าย
อ๋อ
ตัวแต่มันพกไว้พกไว้มันคุมตัวตรงนี้
อืม
บ่มีใครกว่านอกจากป้าก้มผู้เดียว
มันจะแบ่งไว้
อีกสองหนออีกสองหนอ
เช็คกันนะว่าอยู่มาว่าบ่
เออเนี่ย
อีกอาทิตย์นึงน่าจะ
กล้าลงมา
นี่อีกสักสองอาทิตย์มาเอาได้เลย
พอดี อีกอาทิตย์อีกอาทิตย์
สองสองอาทิตย์เดี๋ยวมันขึ้นสูงสักหน่อย
อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์มาเอาได้เลยสองหน่อนี่อืมกำลังตุ่มๆอยู่
ได้อีกหลายหน่ออีกสอง
ได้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 กินหลายเดือนหลายข้างบนก็มีอะ
นู่น นู่นอีกสามหน่อ
ไม่สามหน่อ
นู่นสอง
สาม
สามแปดอยู่ตอนนั้นสามหนอ
โอ้นี่ห้าหน่อ
สามหน่อแล้วฝั่งนู้นก็มี
ยังมีหลายหน่อครับผมหน่อยักษ์
ถ้าคุณก็ไม่ได้ไปขวดบ่งอยู่
ไปแบ่งแบ่งแบ่งหน่อช่วยกันหากันไปกลับทางเดิมนะทางนี้นะกลับทางนี้ครับผมขึ้นขึ้นทางนี้ไม่ไหวอะทันเกิน
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
อืมอยู่ในป่านี่นะ
อืม ครับผมตอนนี้ผลงานเราได้คนละอันโอ้โหแจ่มไหมสุดยอดนะ
สุดยอดครับ
อืมปีแรกปีแรกของหน่อไม้ปีแรกเนาะหน่อแรกหน่อแรก
ครับผมกินอยู่
หนอหัวปี
หน่อหัวปี เดี๋ยว เรามีไอ้กระดูกอ่อนมาแล้วเตรียมมาแล้วเดี๋ยวต้มฉลองเลยหน่อไม้ยักษ์
เออใส่มันแม็ก
นี่แบ่งกันสองถุง
น้อยใหญ่เวลา บุญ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 
พี่น้อยหน่อยน้อยหน่อย น้อยสามน้อยแล้วใหญ่มีแต่
แบ่ง
โอ้
ใหญ่
ตอนนี้แบ่ง
ยเวลาถ่ายรูปไปได้น้อยใหญ่เวลาแบกไปได้น้อยน้อยบักว่าเอ้ย
ไป
เออ
ไปครับ
น้ำน้ำน้ำมีมึงบัด
นี่เรา ขึ้นเขาอืม
นี่คือแหล่ปะ
ขึ้นเขากลับ
แต่ไอ้ยาง
บ่คือปีนั้น
ยางมันเด้ยาง
มึงเบิ่งเลย
กลับแคมป์
หน่อไม้อะ
เปียด
โอ้ยปีแล้วต้องแบกคนละกระสอบ
โอ้สูงมากนะ
ว่ามันซ้ำเนาะซ้ำซ้ำ
กระสอบเนาะ
สูงใหญ่
ต้นมันบ่เหรอ
เออ
มีแต่หย่อใหญ่
นอ
สูงใหญ่มากเลย
ถุงละสามนอ
วันนี้ดีครับผม แดดไม่ร้อนครึ้มๆครับผมฝนจะตกต้องรีบลงรีบกลับครับผมถนนทางมันจะชันจะลื่นลื่นมากเลย เมื่อกี้มากันน้องนัดล้ม น้องแม็กก็ล้ม ล้มหลายคนไปลุยลุยลุย
จากได้เห็นมองมอนล่ะ
โอ้ยยุงกัดหู
ไปลุย
ไปไป แม็กเดี๋ยวทำไมน้องถามมึง
เจ๋วไหมเจ๋วไหม เจ๋วเจ๋วนะ
กูชี้ทางขึ้นบ่ได้วะ
โอ้โห
ครับผม ตอนนี้มาถึงเขียงนาแล้วเนาะโอ้นี่มีหน่อไม้นี่หน่อไม้หน่อไม้ไม่หน่อหน่อไม้ มันใหญ่
ไม้ไม้
ครับแล้วก็มีข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานโอ้สวยๆแล้วนะอืมเอาไปให้เมียไหมเจ็ดเอาเก็บไปดิสวยๆเอาไปให้แฟน ถ้าไม่สวยเขาว่าเรา ไม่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 ใจไม่อืมเอาไปให้แฟนต้องสวยๆหน่อยเดี๋ยวแฟนฟันหรอรับรองไม่มาหรอ นี่ไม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 ่ฉีดยาไหมมีหนอนด้วยเห็นไหมของแท้ครับผม ไม่ฉีดยา
เด้งลงมาเลย
เอ้ย
หน่อไม้เพิ่งมาเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยรู้จักทำไมนี่
นี่โอ้โหใหญ่ๆใหญ่ๆนี่เราจะต้มหน่อไม้นะคุกแทนต้มหน่อไม้วันนี้ต้ม
เห็นไหมนี่หน่อไม้ใหญ่ไหมนี่ เออกินนี่ก่อนนะลุงทำกับข้าวก่อน
วันนี้ต้มหน่อไม้มีย่างอะไรนะเขาเรียกอะไรหน้ากากหมูใช่ไหม
ไม่น่าเป็น
นี่ครับผม หน้ากากหมู โอ้นี่มีกระดูกอ่อนด้วย ต้มหน่อไม้ใส่กระดูกอ่อนนี่หน้ากากหมู โอเค
ว่าพ่อป้าซื้อเหล้ากินหมดแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวลองชิมดูว่าจะหวานไม่หวานเนาะหน่อหัวปีใช่ป่ะหน่อปีแรกเนาะ
เอาเงินให้พ่อที่ไหนแกว่าจะซื้อ
อืมครับครับครับผมเมื่อกี้ว่าจะหลอกจะหลอกหน่อยน้อง
หลอกให้กิน
หลอกให้น้อยกินว่าอร่อยไหมน้อยบอกหวานเลยบอกหวานจ้วเลยครับผมเนี่ยหน่อใหญ่อย่างเงี้ยสุดยอดเลย
หวานหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
โอ้ อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ต้มหน่อยเดี๋ยวก็ได้แล้ว
นี่ว่าจะหลอกให้น้อยมันกินเล่นๆน้อยบอกหวานจ้วอร่อย
หลายนั่นน่ะ
สุดยอดโอ้โหมันพอยังอ่ะ
เยอะเนี่ย
พอยัง
พอแล้วเนี่ยเหลือแล้วเนี่ย
พอนะพอนะ
不过你们不要主要用盐巴抹一抹它的。
เอาเงินไปเอาไปซื้อนั่นเอา
ครับผม วันนี้ วันนี้เถียงนาปากคมนี่ทุกคืนอะคนเต็มเลย
ซื้อสองปองเลยซื้อสองปอง
นี่ทำอะไรจะลาบไก่อีกแล้วแทนลาบไก่เหรอ
อันนี้
คุกส่ง
เขาจะลาบไก่ครับ
ลาบไก่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอนี่ก็ได้เลย
เอ้ย ตั้งอ่ะ
เกี่ยวไว้ใส่บ่ครับ
ลาบไก่อีกนี่มานี่
เอาละครับกี่แกงเกี๊ยวเกี๊ยวหมอป่ะ
นี่ปาดท้องมันปาดท้องมันโอ้สายเจียวเลยเนาะ
บ่ผมผมคว้าแล้วผมเสียนี่เลย
สุดยอดสุดยอด
ไปซื้อเลยอันนี้ยาวนะ
เอาเอา เอาเบียร์มาให้น้องกินดิโอ้น่าจะลวกไก่อีกเอ้า
ที่เราเพิ่นเจ้าแม่
โอ้นี่ข้ามันงานปอยอะงานงานแต่งงานใครเนี่ยแต่งงานใครเนาะวันนี้ข้าเป็ดเป็นสิบเลย
แต่งงานมาคบกับเมีย
แต่งงานบางคมแต่งงานบางคมเหรอบางคมแต่งงานใหม่อาโทนอันนี้เสียร้องไห้บางคมบอกเนื้อเสียเนื้อเสีย เสียจริงเปล่าไงเสีย เนื้อเสียตกใจเลย
อันนี้ อันนี้มันสุก
เสียร้องไห้
เอาใจเลยเอ้ยเอาเสียเลยเลยต้องเอากล้า
เสียร้องไห้ เสียร้องไห้ตำแตง
ตำตำถั่วใส่แตง
ตัวเสียแตง นี่อะไรเหรอเสือร้องไห้
ครับผม
เสือร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
ขายดีขายดี
ไม่ทุกวันนี้ไม่ค่อยร้องไห้มันไม่โอ้ยไม่ถึง
ย่างไม่ทันแล้วคนคนร้องไห้ก่อนแล้ว
มันไม่งอแงเท่าไหร่
คนร้องไห้
คนย่างไม่ทัน
คนย่างไม่ทัน
ไม่หน่อยเด้
โอ้ยพอเสร็จ ปลาไหลเนาะ
เอาก็ซื้อมากินเนาะ
อืมครับผักหวานบ้านของผม
ปลาไหลบอกปลาไหลมาสิซื้อบ้าหอยมาซื้อปลาไหล.